มาที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกร และราษฎรผู้ประสบภัยในจังหวัดมหาสารคามค่ะ พาไปที่หอประชุมโรงเรียนบ้านแห่บริหารวิทย์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิติมศักดิ์ และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ มูลนิธิชัยพัฒนา แก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลเกิ้ง ตำบลท่าตูม ตำบลลาดพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม และตำบลขวาวไล่ ตำบลแห่ใต้ ตำบลหนองบอน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีพลเอกเจษฎาศรีสุภาพ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธี มีนายวิบูลย์แวววันดิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายอำเภอโกสุมพิสัย ส่วนราชการและประชาชนให้การต้อนรับ
ในโอกาสนี้นะครับได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 จำนวน 271,875 กิโลกรัม แก่เกษตรกรและราษฎรที่ประสบอุทกภัยในปี 2566 จำนวน 1,746 ราย ใน 55 หมู่บ้าน 6 ตำบล 2 อำเภอ ซึ่งประกอบด้วยเกษตรกรและราษฎรในอำเภอเมืองมหาสารคาม 860 ราย ใน 24 หมู่บ้านของตำบลเกิ้ง ตำบลท่าตูม ตำบลลาดพัฒนา รวมถึงเกษตรกรและราษฎรในอำเภอโกสุมพิสัย 886 ราย ใน 31 หมู่บ้านของตำบลขวาวไร่ ตำบลแห่ใต้ ตำบลหนองบอน ครอบคลุมพื้นที่เสียหายรวม 18,125 ไร่ ในปีพุทธศักราช 2555 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ
และต่อมาค่ะในปี 2556 มูลนิธิชัยพัฒนา ก็ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ จังหวัดสุรินทร์ขึ้น เพื่อผลิตข้าวพันธุ์หอมมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน ปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ใน 3 จังหวัด ก็คือ จังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มเกษตรกร 11 กลุ่มใน 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอจอมพระ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอสำโรงทาบ และอำเภอสังขละ จังหวัดบุรีรัมย์ มีกลุ่มเกษตรกรในอำเภอลำปลายมาศจำนวน 1 กลุ่ม และจังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกรอำเภอลาศรีสไลจำนวน 1 ราย ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ของมูลนิธิชัยพัฒนานั่นเองค่ะ